สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยและในตอนนี้หลังจากที่ว่าวีเฮาพูดบอกถึงความสามารถของจิตพันภาพและก็จิตสืบค้นของเขารวมไปถึงเซียวเซียวที่ยังมีวิญญาณยุทธคู่มันก็ทำให้หวังตงตกตะลึงแม้ว่าทักษะวิญญาณยุทธที่สองของเขาจะมีอายุ หนึ่งพัน ปีและค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ว่าประสิทธิภาพของมันก็ยังลดลงอย่างมากเมื่อข้ามไปถึงหนึ่งร้อยเมตรนอกจากนี้ฮั่วหวีเฮาก็ยังมีเวลาเพียงพอที่จะช่วยเซียวเซียวแต่ทว่าอย่างไรก็ตามหวังตงนั้นก็ไม่ได้คิดที่จะยอมแพ้แต่อย่างใดเขาก็พูดขึ้นมาว่าการโจมตีระยะไกลของข้าคือการโจมตีแบบรัศมีเป็นวงกว้างแม้ว่าเจ้าจะสามารถตรวจจับได้แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเซียวเซียวก็ยิ้มและพูดว่าเจ้าอย่าภูมิใจตัวเองมากนะในขณะที่นางพูดนางก็ชี้มือขวาของนางไปที่หม้อผนึกวิญญาณสามชีวิตทำให้มันสั่นเล็กน้อยในทันใดหลังจากนั้นมันก็แยกออกเป็นสามหม้อขนาดเล็กแล้วก็ล้อมรอบนางและฮั่วหวีเฮาทันทีกลายเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณวงแรกของเซียวเซียวก็สว่างขึ้นเสียงดังก้องกังวานออกมาเมื่ออากาศสิบตารางเมตรเหนือพวกเขาสองคนบิดเบี้ยวเนื่องจากการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากนั้นหม้อทั้งสามก็รวมกลับเป็นหนึ่งแล้วก็ตกลงอย่างเงียบๆต่อหน้าเซียวเซียวซึ่งมันก็ทำให้ว่าหวีเฮาและบางตงต่างก็ตกตะลึงเป็นอย่างมากซึ่งเป็นวิญญาณยุทธที่แข็งแกร่งจริงๆว่าหวีเฮาสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของการสั่นสะเทือนนั้นผ่านจิตสัมผัสของเขาส่วนว่าหวังตงฟื้นคืนความสงบได้อย่างรวดเร็วและเขาก็พูดขึ้นมาว่าข้าเข้าใจแล้วข้าจะไม่สู้อีกต่อไปถ้าพวกเจ้าร่วมมือกันมันก็จริงที่ข้าไม่สามารถเอาชนะพวกเจ้าได้แต่ว่าเซียวๆในอนาคตเจ้าจะได้เรียนรู้อย่างแน่นอนว่าเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวในทางกลับกันถ้าคนสองคนที่มีระดับการฝึกฝนระดับเดียวกันต่อสู้กันเองฝ่ายที่มีจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาจะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนและก็ในตอนนี้ไม่ว่าเซียวๆจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับว่าหวังตงว่าเขาสามารถเอาชนะเธอได้ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวแต่นางก็ต้องยอมรับสิ่งที่เขาพูดนางก็พยักหน้าแล้วก็พูดว่าใช่ด้วยการตรวจจับของหัวหน้าห้องการต่อสู้นั้นง่ายมากเพียงแค่ใช้ทักษะวิญญาณของข้าทักษะของหัวหน้าฉันแข็งแกร่งมากข้ารู้สึกดีมากที่ได้ร่วมทีมกับเจ้าข้าประเมินวงแหวนวิญญาณสิบปีของเจ้าต่ำเกินไปข้าขอโทษฮั่วหวีเฮาก็ยื่นมือขวาไปทางเซียวๆแล้วก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะวางมือขวาของนางไว้บนมือของเขาในที่สุดวังตงก็เดินมาแล้วก็วางมือขวาไว้บนสูตรจากนั้นฮั่วหวีเฮาก็กล่าวว่าจากนี้ไปเราจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันสำหรับการสอบน้องใหม่เราต้องเป็นแชมป์เท่านั้นเราต้องเป็นผู้ชนะทั้งสามคนก็ตะโกนพร้อมกันในขณะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นพื้นที่ประเมินของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ตั้งอยู่ที่ตอนเหนือของสาขาวิญญาณยุทธและก็อยู่ติดกับสนามประลองวิญญาณและก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าสนามประลองวิญญาณมากสนามประเมินเป็นรูปวงรีต่างจากสนามประลองวิญญาณซึ่งถูกปิดล้อมสนามประเมินเป็นสนามเปิดมันถูกล้อมรอบด้วยสากั้นสากั้นนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลาเพื่อเปลี่ยนขนาดสนามประเมินไม่ใช่เพียงเพราะนักเรียนใหม่มีจำนวนมากเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นเพราะขีดจำกัดพลังทำลายล้างและระยะการโจมตีของนักเรียนใหม่ซึ่งทำให้พวกเขาแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่สนามประเมินมีขนาดใหญ่ประมาณ สองหมื่น ตารางเมตรแต่ว่าปัจจุบันถูกแยกออกเป็น ห้าสิบ พื้นที่แต่ละสนามที่ถูกแบ่งออกจะมีขนาด สี่ร้อย ตารางเมตรสิ่งนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับนักเรียนใหม่มีทีมทั้งหมด สามร้อยสิบ ทีมในการประเมินนักเรียนใหม่ซึ่งหมายความว่ามีทั้งหมด เก้าร้ ร้อยสามสิบ คน จากนักเรียน สามร้อยสิบ ทีมเหล่านี้มีนักเรียนเพียง ห้าสิบ ทีมเท่านั้นที่จะสามารถคงอยู่และก็กลายเป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งอย่างเป็นทางการเพื่อเรียนต่อไปส่วนว่าทีมที่เหลือจะถูกคัดออกมีทั้งหมด ห้าสิบ พื้นที่สำหรับการประเมินนักเรียนใหม่ซึ่งหมายความว่าทุกพื้นที่จะมี หก หรือ เจ็ด ทีมภายในนั้นหลังจากที่พวกเขาอยู่ในพื้นที่เดียวกันแข่งขันกันจนเสร็จผู้ที่ชนะจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มใหม่ทำให้พวกเขาสามารถจบการแข่งขันสิบนัดได้หลังจากทั้งสามคนกินข้าวเที่ยงแล้วพวกเขาก็กลับไปที่ห้องพักของเขาเพื่อนั่งทำสมาธิพักหนึ่งจากนั้นก็กลับมาพบกันใหม่เมื่อถึงเวลาและในตอนนี้ก็มีเสียงดังก้องจากลำโพงดังขึ้นทั่วโรงเรียนนักเรียนใหม่โปรดทราบนักเรียนใหม่โปรดทราบกรุณาเข้าพื้นที่ทดสอบเพื่อเข้าร่วมการประเมินนักเรียนใหม่เหลือเวลาอีกสิบนาทีให้เจ้าได้เข้าไปนักเรียนที่มาสายจะถูกยกเลิกการประเมินโดยอัตโนมัติและฮั่วหวีเฮาในตอนนี้เขาก็กำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวจากนั้นเขาก็สัมผัสกับสะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์บนเอวของเขาเพื่อความมั่นใจการประเมินนักเรียนใหม่ห้ามใช้อาวุธวิญญาณแต่ว่าอาวุธลับยังคงจัดเป็นอาวุธธรรมดาซึ่งไม่ได้ห้ามวิญญาจารย์ทั่วไปแทบจะไม่ได้ใช้อาวุธใดๆเว้นแต่พวกเขาจะมีวิญญาณยุทธอาวุธหวังตงวางมือบนไหล่ซ้ายของฮั่วหวีเฮาและเอนไปทางเขาพร้อมกับพูดขึ้นว่าอย่ากังวลไปเลยนี่ก็แค่เรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกเราเซียวเซียวไม่ได้เรียกหาหวังตงนางพยักหน้าให้กับฮั่วหวีเฮาแทนแม้ว่าการต่อสู้ก่อนหน้านี้หวังตงจะไม่สามารถแสดงพลังได้อย่างเต็มที่แต่ว่านางก็ยังสามารถเห็นได้ว่าการฝึกฝนของหวังตงไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลยและเขาก็คิดว่าเมื่อพวกเขาร่วมมือกันกับจิตตรวจจับและก็จิตปันภาพของฮั่วหวีเฮาจะมีนักเรียนจำนวนน้อยมากในกลุ่มอายุเท่ากันที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาได้ฮั่วหวีเฮากระซิบว่าเราจะเป็นแชมป์เซียวเซียวและหวังตงก็พยักหน้าพร้อมกันจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ประสานมือกันอีกครั้งและในตอนนี้นักเรียนใหม่ทั้งหมดมาถึงพื้นที่ทดสอบแล้วเพื่อเตรียมการสำหรับการประเมินที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจารย์ที่ดูอายุประมาณสี่สิบปีได้เดินเข้าไปในสนามที่สามสิบสามเขาดูเหมือนคนธรรมดามากเขาไม่ได้ปล่อยออร่าที่คุกคามใดๆออกมาเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าและก็ท่าทางที่เป็นมิตรมากดังนั้นจึงแตกต่างราวกับสวรรค์และโลกเมื่อเทียบกับอาจารย์โจอีหลังจากนับจำนวนคนที่มาเขาก็ยิ้มเล็กน้อยและก็พูดว่าดีมากวันนี้เรามีทีมทั้งหมดหกทีมที่เข้าร่วมการประเมินนักเรียนใหม่ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะพร้อมแล้วขออนุญาตแนะนำตัวก่อนข้าชื่อหวังเหยียนและข้าจะเป็นผู้ดำเนินการของเจ้าตลอด สองสาม วันจากนี้สวัสดีครับอาจารย์หวังนักเรียนทุกคนโค้งคำนับอย่างรวดเร็วหวังเหยียนก็หัวเราะเบาๆและก็พูดว่าไม่จำเป็นต้องมากพิธีขนาดนั้นพวกเจ้าทุกคนคือเพื่อนตัวน้อยของข้าข้าไม่อยากเห็นใครได้รับบาดเจ็บแม้ว่าการประเมินนี้จะกำหนดว่าเจ้าสามารถศึกษาต่อในโรงเรียนสื่อไหลเค่อได้หรือไม่แต่ข้าต้องเตือนพวกเจ้าว่านี่เป็นเพียงการประเมินเท่านั้นจะต้องไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้ของเจ้าอย่างรุนแรงมากเกินไปหากเป็นเช่นนั้นข้าเกรงว่าจะต้องขอให้เจ้าออกไปและรายงานเหตุการณ์ต่อโรงเรียนเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนักเรียนทุกคนเข้าใจความหมายเบื้องหลังคำพูดของเขาอย่างแน่นอนพวกเขาก็พยักหน้าเพื่อแสดงความเข้าใจหวังเหยียนยิ้มแล้วก็พูดว่าเนื่องจากทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเราก็มาเริ่มกันถ้าเราจบเร็วพวกเจ้าสามารถกลับก่อนเวลาเพื่อฝึกซ้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ได้ในขณะที่พูดเขาก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาแล้วก็มองดูหลังจากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็กล่าวว่าสำหรับนัดแรกการประเมินน้องใหม่ชั้นเรียนที่หนึ่งว่าหวีเฮ้าหวังตงเชียวเซียวปะทะชั้นเรียนที่สามโอหยางจินอี้เฉินจินเฟิงเจ้าเฮาเฉินพวกเจ้าหกคนเข้าสู่สนามประลองได้เมื่อข้าประกาศเริ่มการต่อสู้พวกเจ้าสามารถปลดปล่อยวิญญาณยุทธได้มีนักเรียนใหม่ทั้งหมดหกทีมดังนั้นจะมีการแข่งขันสามรอบในสนามที่สามสิบสามแต่ว่าฮั่วหวีเฮาไม่คิดว่าพวกเขาจะเป็นทีมแรกที่เดินออกไปทั้งสามคนสำเลืองมองหน้ากันแล้วก็รีบเดินไปที่มุมที่ตะวันออกเฉียงเหนือของสนามทั้งสามคนวางตำแหน่งอย่างระมัดระวังหวังตงยืนอยู่ข้างหน้าขณะที่เซียวเซียวยืนอยู่ข้างหลังเขาในทางกลับกันฮั่วหวีเฮายืนอยู่ข้างหลังทั้งสองคนที่มุมของสนาม สำหรับอีกทีมสามคนพวกเขาเลือกยืนที่มุมตะวันออกเฉียงใต้ของสนามนักเรียนทั้งสามคนจากห้องที่สามล้วนแต่เป็นเด็กผู้ชายทั้งหมดคนที่สูงที่สุดในสามคนก็คือโอหยางจินอี้ซึ่งหล่อที่สุดในสามคนเช่นกันแม้ว่าเขานั้นจะยังคงหล่อน้อยกว่าวังตงแต่ว่าร่างกายของเขาดูแข็งแรงกว่าวังตงมากคนที่อยู่ถัดจากเขาคือเฉินจินเฟิงเขาตัวเล็กมากส่วนว่าเจ้าเหาเฉินเป็นคนอ้วนตัวเล็กที่มีหน้าท้องอวบอ้วนและมีรอยยิ้มที่ตรงไปตรงมาบนใบหน้าของเขาและในตอนนี้เมื่ออาจารย์วังเหยียนเห็นว่าทั้งสองฝ่ายอยู่ในตำแหน่งแล้วเขาก็พยักหน้าแล้วก็พูดขึ้นว่าเริ่มการประเมินได้พวกเขาทั้งสองฝ่ายก็เริ่มปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาทันทีฮั่วหวีเฮาก็ปล่อยจิตตรวจจับของเขาไปที่ด้านหน้าเซียวเซียวนั้นก็ปล่อยหม้อผนึกวิญญาณสามชีวิตของนางทำให้หม้อสีดำขนาดมหึมาก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วกลางอากาศการเคลื่อนไหวของวังตงเปล่งแสงกระพริบแวววาวพุ่งขึ้นไปในอากาศทันทีปีกสีน้ำเงินและสีม่วงของเขาเต็มไปด้วยลวดลายสีทองแวววาวและในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาหรือว่าผู้คุมวังเหยียนพวกเขาต่างก็ประหลาดใจกับปีกคู่งามของเขาปีกของเขางดงามมากมันถึงขนาดที่ว่าแสงจากเซียวเซียวและฮั่วหวีเฮาถูกบดบังอย่างสมบูรณ์ส่วนว่าคู่ต่อสู้ของเขาในตอนนี้พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาในทันทีเจ้าเห่าเฉินที่อยู่ด้านหลังของทีมเขาก็ตะโกนออกมาว่าจงออกมาขาไก่ของข้าแล้วเราขึ้นวงแหวนวิญญาณสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นจากใต้เท้าของเขาจู่ๆขาไก่สองขาก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาเขาส่งต่อให้สองคนข้างหน้าอย่างรวดเร็วขณะที่ปลดปล่อยวิญญาณยุทธโอ้อย่างจินอี้และเฉินจินเฟิงคว้าขาไก่จากเจ้าเฮาเฉินอย่างรวดเร็วแล้วก็กัดมันอย่างแรงเจ้าเฮาเฉินเป็นวิญญาณยุทธใส่อาหารและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าวีเฮาที่ได้เห็นวิญญาณยุทธใส่อาหารเขาไม่รู้เลยว่าขาไก่ที่เจ้าเฮาเฉินเรียกออกมานั้นทำอะไรได้บ้างแม้ว่าเจ้าเฮาเฉินจะมีวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวแต่ก็ยังมีวงแหวนวิญญาณที่มีอายุร้อยปีดังนั้นผลการเสริมความแข็งแกร่งจึงน่าจะดีอยู่แต่การปรากฏตัวของโอหยางจินอี้และเฉินจินเฟิงโดยเฉพาะตอนที่เขากินขาไก่นั้นถึงขนาดที่เซียวๆอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาโอหยางจินอี้และก็เฉินจินเฟิงเคลื่อนไหวพร้อมกันในสองคนนี้คนหนึ่งมีวิญญาณยุทธสัตว์ในขณะที่อีกคนมีวิญญาณยุทธอาวุธแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสองคนเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไววิญญาณยุทธของโอหยางจินอี้เรียกว่าดาบวีหกเมื่อเขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาดาบที่แหลมคมปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วบนแขนขวาของเขาวิญญาณยุทธของเขาเป็นนกชนิดหนึ่งแต่ว่าไม่มีปีกนั่นก็เป็นเพราะว่าการฝึกฝนของเขาในระดับปัจจุบันที่ยังไม่สูงสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างวิญญาณยุทธของเขากับเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของวังตงที่มีปีกโดยกำเนิดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณยุทธสัตว์ระดับสูงสุดวิญญาณยุทธของเฉินจินเฟิงคือดาบที่ยืดหยุ่นได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดมีวงแหวนวิญญาณร้อยปีโอหยางจินอี้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสามคนสำหรับเจ้าเห่าเฉินเนื่องจากว่าเขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทอาหารความเร็วในการฝึกฝนของเขาค่อนข้างช้าดังนั้นเขาจึงมีระดับเพียงสิบเจ็ดเท่านั้นและในตอนนี้ทันทีที่วิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวสองคนของทีมฝั่งตรงข้ามกินขาไก่เสร็จพวกเขาก็พุ่งเข้าหาวังตงราวกับลูกศรความเร็วของพวกเขารวดเร็วมากจนแม้แต่วังตงก็ยังรู้สึกประหลาดใจแต่ทว่าอย่างไรก็ตามวังตงก็ยังสามารถเข้าใจทันทีว่าขาไก่ที่พวกเขาเพิ่งกินเสร็จเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขามีความเร็วเพิ่มขึ้นแต่ทว่าอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับพวกเขาที่ทีมของฮั่วหวีเฮาสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์เนื่องจากจิตปันภาพและก็จิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาแสงสีทองจางๆปรากฏขึ้นในดวงตาของฮั่วหวีเฮาทำให้ภาพสามมิติของสนามรบทั้งหมดปรากฏขึ้นในจิตใจของวังตงแม้ว่าโอหยางจินอี้และก็เฉินจินเฟิงจะเร็วมากแต่ว่าวิธีการเคลื่อนไหวของพวกเขาการหมุนเวียนพลังวิญญาณทิศทางการโจมตีแม้แต่ข้อบกพร่องของพวกเขา ก็ปรากฏขึ้นพร้อมกันในใจของวังตงโอหยางจินอี้และเฉินจินเฟิงเชี่ยวชาญในการมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเดียวดังนั้นเมื่อหวังตงพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยตัวเองนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการพวกเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าทั้งฮั่วหวีเฮ่าและเซียวเซียวจะไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ทันเวลาและพวกเขาก็ยังคิดอีกว่าการจัดการฮั่วหวีเฮ่าและเซียวเซียวหลังจากที่เอาชนะหวังตงอาจถือได้ว่าไม่ยากเกินไปวงแหวนวิญญาณสีเหลืองใต้ร่างของเขากระพริบทำให้เหล็กบนแขนของเขากลายเป็นเงาหลายสิบเงาพุ่งเข้าหาหวังตงทันทีส่วนว่าเฉินจินเฟิงก่อนที่เขาจะไปถึงเขาก็เหวี่ยงดาบสั้นที่เขาถืออยู่ในมือทำให้วงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาก็สว่างขึ้นลำแสงดาบก็พุ่งออกมาจากดาบมุ่งหน้าไปทางหวังตงแต่ทว่าอย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะทำการเคลื่อนไหวรูปแบบสีทองที่ประทับบนปีกของหวังตงก็เริ่มแพร่กระจายไปแล้วในขณะที่เขาเปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาเช่นกันแขนของเขาประสานเข้ากับปีกด้านหน้าของเขาทำให้ทักษะการสังหารจากปีกของเขาที่ว่าหวีเฮาและเซียวเซียวเคยเห็นมาก่อนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเนื่องจากว่าหวังตงอยู่กลางอากาศเขาจึงอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าโอหยางจินอี้และก็เฉินจินเฟิงความเย่อหยิ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาราวกับว่าเขากำลังดูถูกทั้งสองคนในขณะที่หวังตงกำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีของพวกเขาหวังตงก็ตวาดปีกซ้ายของเขาออกไปปะทะกับดาบวีหกของโอหยางจินอี้โดยตรงในขณะที่เขาทำสิ่งนี้ปีกขวาของเขาก็ฟันออกไปด้านนอกโดยตรงแล้วก็ปะทะกับแสงดาบของเฉินจินเฟิงก่อนแม้ว่ามันจะถูกปล่อยออกมาเป็นครั้งที่สองก็ตามตำแหน่งของหวังตงขณะที่เขาปลดปล่อยการโจมตีของเขาไม่ได้เสียเปรียบเลยแม้แต่น้อยโอหยางจินอี้ค้นพบว่าทักษะวิญญาณแรกของดาบวีหกของเขาไม่สามารถปราบความแข็งแกร่งของปีกของวังตงได้หลังจากนั้นปีกขนาดมหึมาของวังตงก็กวาดไปที่ใบหน้าของเขาแต่ทว่าโอหยางจินอี้เขาก็มีประสบการณ์ต่อสู้มาบ้างเขาก็หมอบลงทันทีเพื่อพยายามหลบการโจมตีของวังตงจากด้านล่างแต่ทว่าวังตงก็เหวี่ยงปีกของเขาลงไปด้านล่างทำให้โอหยางจินอี้ถูกวังตงตบหน้าลงกับพื้นนอกจากนี้แรงมหาศาลที่กระแทกเข้าที่หลังของเขาก็ทำให้เขาแทบกระอักเลือดจนว่าเฉินจินเฟิงนั้นที่มีความแข็งแกร่งได้กว่าโอหยางจินอี้เมื่อแสงดาบที่เขาปล่อยออกมาปะทะเข้ากับปีกของวังตงเฉินจินเฟิงเห็นเพียงแสงสีทองก่อนที่แสงดาบของเขาจะถูกบดขยี้หลังจากนั้นเสียงกระพือปีกที่รุนแรงก็ดังออกมาจากดาบสั้นของเขาในขณะที่มันแตกเป็นเสียงๆเขาเห็นเพียงแสงสีฟ้าสีทองสว่างวาบต่อหน้าต่อตาก่อนที่เขาจะถูกส่งไปด้วยความเร็วที่มากกว่าความเร็วที่เขาเคยวิ่งไปหาวังตงหลังจากนั้นเขาก็ปะทะเข้ากับเจ้าเห่าเฉินทำให้พวกเขากลิ้งตัวลงไปบนพื้นทันทีวังตงกางปีกของเขาออกไปกลางอากาศทำให้แสงสีน้ำเงินและสีม่วงส่องประกายไปมาบนปีกของเขาลวดลายสีทองบนปีกของเขาก็หายไปอย่างช้าๆและเขาก็ค่อยๆบินลงและก็ใบหน้าของเขาในตอนนี้ก็ยังคงหยิ่งผยองเหมือนเดิมตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ส่วนว่าอาจารย์วังเหยียนที่มองอยู่เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าวังตงนั้นแข็งแกร่งมากเขาเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวมากเขาสามารถหยุดยั้งวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวสองคนและก็ยังมีวิญญาจารย์สายอาหารที่สนับสนุนพวกเขาแต่ว่าเขานั้นสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนได้ภายในไม่กี่วินาทีซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าวังตงผู้ครอบครองวิญญาณยุทธผีเสื้อที่เป็นประกายนั้นโหดร้ายเพียงใดนอกจากนี้ยังมีอีกคนหนึ่งที่มีวงแหวนวิญญาณสองวงเช่นเดียวกับเขาในทีมส่วนว่าฮั่วหวีเฮาเขานั้นถูกมองข้ามในคนปัจจุบันมีเพียงแต่อาจารย์วังเหยียนเท่านั้นที่สังเกตเห็นแสงสีทองกระพริบในดวงตาของเขาในความเป็นจริงแม้ว่าทีมของฮั่วหวีเฮาจะแข็งแกร่งกว่าทีมฝั่งตรงข้ามแต่ก็คงไม่สามารถเอาชนะได้เร็วขนาดนี้ถ้าหากว่าเขาทำด้วยตัวเองที่เขาทำได้ก็เพราะว่าความช่วยเหลือจากจิตปันภาพและก็จิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาซึ่งวงแหวนวิญญาณของเขาตอนนี้มีพลังเทียบเท่าที่พัฒนาขึ้นจาก สี่ร้อย ปีเป็น หกร้อย ปีและในตอนนี้หลังจากที่หวังตงถอนปีกแล้วเขาก็เดินกลับไปหาเซียวเซียวแล้วก็ฮั่วหวีเฮาแล้วก็แปะมือกันเฉลิมฉลองชัยชนะเซียวเซียวยิ้มแล้วก็พูดขึ้นว่าหัวหน้าห้องของเรายอดเยี่ยมมากหวังตง คราวหน้าให้ข้าสนุกบ้างได้ไหมนางมั่นใจว่าถ้านางเป็นคนที่ออกไปนางก็จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เช่นกันนางรู้ว่าจิตปันภาพและก็จิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาทรงพลังมากเท่าไหร่ดังนั้นคนที่นางยกย่องไม่ใช่หวังตงแต่ว่าเป็นฮั่วหวีเฮาหลังจากที่เซียวเซียวพูดจบหวังตงก็พูดขึ้นมาว่าซ่อนความแข็งแกร่งของเจ้าเอาไว้การแข่งขันยังเหลืออีกหลายนัดนี่เป็นการเรียกน้ำย่อยสำหรับพวกเราสามคนให้ข้าแสดงก็พอแล้วเราไม่สามารถปล่อยให้ทีมอื่นรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเราได้ว่าหวีเฮาก็หัวเราะแล้วก็พูดขึ้นว่าข้าเห็นด้วยกับหวังตงเซียวเซียวเจ้าไม่ต้องคิดมากเจ้าจะเป็นไพ่ตายของเราเซียวเซียวก็หัวเราะเมื่อเขาได้ยินคำพูดของว่าหวีเฮาเขาก็พยักหน้าเห็นด้วยและอาจารย์หวังเหยียนก็ได้ประกาศขึ้นว่าทีมของว่าวีเฮาห้องหนึ่งชนะหลังจากนั้นเขาก็จดบันทึกไว้ในกระดาษที่เขาดึงออกมาส่วนว่าอีกด้านหนึ่งทีมสามคนของโอหยางจินอี้ได้ขันกลับไปแล้วหวังตงปานีต่อพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขานั้นมีสีหน้าลำบากใจพวกเขาไม่ต้องการอยู่ที่นี่อีกต่อไปแม้แต่วินาทีเดียวหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายดายพวกเขาก็รู้สึกอับอายขายขี้หน้าเป็นอย่างมากดังนั้นแล้วพวกเขาจึงรีบออกไปหลังจากที่อาจารย์หวังเหยียนบันทึกผลการแข่งขันแล้วเขาก็เหลือบมองไปที่ทีมของฮั่วหวีเฮาเขาก็คิดในใจว่าทีมของฮั่วหวีเฮาคือไพ่ตายของห้องเรียนที่หนึ่งนักเรียนที่อาจารย์โจอีสอนนั้นไม่ธรรมดาอย่างที่คาดไว้แต่ทว่าอย่างไรก็ตามเขานั้นเข้าใจปลีกย่อยเบื้องหลังของแต่ละทีมได้อย่างชัดเจนเมื่อพวกเขาลงทะเบียนชื่อของทีมจากห้องหนึ่งคือทีมฮั่วหวีเฮาหรือว่าจะกล่าวอีกอย่างก็คือฮั่วหวีเฮาเป็นหัวหน้าทีมแต่ว่าด้วยระดับการฝึกฝนของเขาที่มีเพียงวงแหวนเดียวซึ่งด้อยกว่าวังตงและเซียวเซียวและก็อีกอย่างวงแหวนวิญญาณของฮั่วหวีเฮายังมีอายุเพียงสิบปีเท่านั้นเช่นเดียวกับการฝึกฝนของเขาที่ยังไม่ถึงระดับยี่สิบเขานั้นยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ด้วยซ้ำมันก็ทำให้อาจารย์หวังเหยียนรู้สึกประหลาดใจว่าฮั่วหวีเฮาเป็นหัวหน้าทีมได้อย่างไรเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นอาจารย์หวังเหยียนเป็นตัวแทนส่วนกลางของโรงเรียนสื่อไลเคอร์เขามีความรู้มากมายเกี่ยวกับทฤษฎีในขณะที่ความสามารถในการสอนของเขาแข็งแกร่งมากแม้ว่าเขาจะมีอายุเพียงสี่สิบปีเท่านั้นแต่ว่าเขาก็เป็นอาจารย์ระดับสูงที่ไม่เป็นรองใครในลานด้านนอกการที่ได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์ในโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นยากกว่าการได้รับในฐานะนักเรียนสิ่งนี้ชัดเจนอย่างยิ่งโดยที่อาจารย์โจอีเป็นเพียงอาจารย์ระดับกลางเท่านั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าอาจารย์หวังเหยียนจะไม่สามารถเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมของฮั่วหวีเฮาแต่ว่าเขาก็ยังพอจะรับรู้ได้ว่าฮั่วหวีเฮาเป็นวิญญาจารย์ประเภทไหนหลังจากที่การแข่งขันผ่านไปจนหมดทุกทีมทีมของฮั่วหวีเฮาก็ได้กล่าวลาอาจารย์หวังเหยียนเมื่อวันที่สองของการประเมินเริ่มขึ้นนักเรียนจากห้องเรียนที่หนึ่งก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์โจอี้การต่อสู้สี่แมตช์ในวันเดียวไม่ได้เป็นเพียงปัญหาของการผ่านพลังวิญญาณเท่านั้นแต่ว่าการสูญเสียความแข็งแกร่งทางกายภาพของพวกเขาก็ร้ายแรงเช่นกันหลังจากการฝึกฝนที่เหมือนนรกของอาจารย์โจอีมันก็ทำให้นักเรียนจากห้องที่หนึ่งมีความสามารถในการอดทนต่อการอ่อนแรงของร่างกายจากการต่อสู้อย่างต่อเนื่องได้ดีกว่านักเรียนจากห้องอื่นหลังจากการแข่งขันที่พวกเขาต่อสู้ในวันแรกว่าหวีเฮาก็มั่นใจเต็มร้อยว่าในกลุ่มของพวกเขาไม่มีคู่ต่อสู้ใดที่สามารถข่มขู่พวกเขาได้การต่อสู้ได้ผ่านไปทีมของฮั่วหวีเฮาสามารถบรรลุชัยชนะได้อย่างง่ายดายในการแข่งขันทั้งสี่นัดดังนั้นจึงได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการบรรลุชัยชนะทั้งห้านัดด้วยผลลัพธ์เหล่านี้พวกเขาได้ผ่านการประเมินนักเรียนใหม่แล้วนอกจากนี้ชัยชนะทั้งห้าครั้งทำให้พวกเขานั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในทางกลับกันอาจารย์หวังเหยียนรู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อยในฐานะผู้คุมสนามที่สามสิบสามผ่านไปห้านัดแต่ว่าทีมของฮั่วหวีเฮาได้ต่อสู้ในลักษณะเดียวกันทั้งห้านัดนั่นคือหวังตงจะเคลื่อนไหวเพียงคนเดียวส่วนว่าฮั่วหวีเฮาและเซียวเซียวเพียงยืนดูเฉยๆการแข่งขันจบลงในช่วงเวลาสั้นๆทำให้เขาสงสัยว่าฮั่วหวีเฮามีความสามารถอะไรกันในฐานะที่เขานั้นเป็นอาจารย์สอนทฤษฎีแต่ว่าเขากลับไม่รู้เขาจะไม่รู้สึกหดหู่ได้อย่างไรและในตอนนี้เมื่อการแข่งขันวันที่สองสิ้นสุดลงอาจารย์หวังเหยียนก็เรียกทีมของฮั่วหวีเฮามาพบเขาฮั่วหวีเฮาหวังตงและเซียวเซียวก็เดินไปหาอาจารย์หวังเป็นอย่างที่ข้าคิดอาจารย์หวังเหยียนคิดในใจตัวเองว่าฮั่วหวีเฮาเป็นแกนหลักของทีมอย่างแน่นอนและเขาก็พูดออกมาว่าพวกเจ้าสามคนได้รับผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมจากชัยชนะห้าครั้งในห้านัดพวกเจ้าต้องฝึกฝนให้หนักต่อไปเพื่อที่พวกเจ้าจะได้เข้าร่วมในการแข่งขันจัดอันดับสำหรับหกสิบสี่ทีมแรกอย่างไรก็ตามการแข่งขันห้านัดในวันพรุ่งนี้จะไม่ง่ายเหมือนวันนี้หลังจากการแข่งขันในวันนี้สิ้นสุดลงเราจะทำการจับสลากอีกครั้งในขณะที่ทีมที่แพ้การแข่งขันทั้งหมดจะถูกคัดออกเมื่อเราจับสลากเราจะตรวจสอบให้แน่ใจว่านักเรียนจากห้องเรียนเดียวกันจะไม่พบกันแต่ผลการต่อสู้ก่อนหน้านี้ของพวกเจ้าจะถูกนำมาพิจารณาด้วยพรุ่งนี้พวกเจ้าจะยังคงอยู่ในสนามที่สามสิบสามอย่างแน่นอนแต่ว่ามีโอกาสสูงมากที่พวกเจ้าจะได้พบกับทีมที่แข็งแกร่งหรือสองทีมที่สามารถท้าทายพวกเจ้าได้ว่าหวีเฮาก็พยักหน้าแล้วก็ตอบว่าขอบคุณอาจารย์หวังเราจะฝึกฝนให้หนักอย่างแน่นอนอาจารย์หวังเหยียนก็ยิ้มแล้วก็พูดไปว่าดีละกลับไปพักเถอะและเขาก็ยังมีความภาคภูมิใจในตัวของฮั่วหวีเฮาเขาเชื่อว่าฮั่วหวีเฮาจะไม่สามารถซ่อนวิญญาณยุทธจากเขาเมื่อพวกเขาพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและในตอนนี้เมื่อพวกเขาสามคนออกจากพื้นที่ทดสอบฮั่วหวีเฮาก็พูดขึ้นมาว่าไปกันเถอะข้าจะเลี้ยงปลาย่างพวกเจ้าสองคนข้าสั่งปลามาเพิ่มเมื่อวานนี้หลังจากนั้นในขณะที่ฮั่วหวีเฮาและก็เซียวเซียวและหวังตงกำลังกินปลาย่างอยู่พวกเขาก็เจอกับคนสองคนที่เดินเข้ามาที่ร้านของเขาฮั่วหวีเฮาและหวังตงก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อเขาเห็นว่าคนนั้นเป็นใครและคนที่พวกเขาเจอนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือมาเสี่ยวเทานั่นเองและอีกคนก็คือสวีซันซือสวีซันซือในตอนนี้มีใบหน้าที่ซีดจางราวกับว่าพลังงานในร่างกายของเขาถูกระบายออกไปเขาดูกระสับกระส่ายและเสื้อผ้าของเขายับยุยี่รูปลักษณ์ปัจจุบันของเขาช่างดูท้อแท้อย่างยิ่งส่วนว่ามาเสี่ยวเทานั้นยังคงสวยงามเหมือนเดิมแม้ว่าใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางจะมีสีแดงผิดปกติและดวงตาสีชมพูของนางก็ดูมืดลงเล็กน้อยทันใดนั้นสวีซันซือก็กล่าวว่าพี่เสี่ยวเถาเราพบพวกเขาแล้วงั้นข้าไปได้หรือยังสวีซันซือมีรอยยิ้มบนใบหน้าที่ขมขื่นของเขาในขณะที่เขาพูดหลังจากที่เขาถูกทรมานด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเป็นเวลา สองสาม วันในที่สุดเขาก็สามารถอดทนกับมันได้แต่ว่าการผ่านกำลังความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาและพลังวิญญาณของเขานั้นรุนแรงเกินไปตอนนี้สิ่งที่เขาอยากทำคือกลับไปที่ห้องและนอนมาเสี่ยวเถาก็พยักหน้าแล้วก็พูดต่อไปว่าตกลงเจ้าไปได้สวีซันซือเดินมองไปที่ว่าวีเฮาและวังตงด้วยสายตาที่บอกว่าพวกเจ้าดูแลตัวเองด้วยก่อนที่เขาจะจากไปท่าทางของเขานั้นทำให้พวกเขาทั้งสองรู้สึกประมาทำไมมาเสี่ยวเถาถึงตามหาพวกเขาและในตอนนี้มาเสี่ยวเถาก็พูดอย่างเฉยเมยว่าพวกเจ้าสองคนตามข้ามาน้องสาวเจ้ากลับไปก่อนนะเซียวเซียวกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ว่าฮั่วหวีเฮาก็ส่ายหัวทันทีเพื่อบอกว่าให้นางควรกลับไปและจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาเมื่อฮั่วหวีเฮาเห็นว่ามาเสี่ยวเถานั้นอาจไม่ได้มาด้วยเจตนาที่ดีเขาไม่ต้องการที่จะลากเซียวเซียวเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยเซียวเซียวรู้สึกเหมือนไม่ค่อยจะยอมแต่ว่าในที่สุดนางก็จากไปอย่างไม่เต็มใจ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็เดินตามหมาเสี่ยวเถาไปที่ริมทางเดินทะเลสาบและในตอนนี้พวกเขาก็ได้มาถึงริมทะเลสาบที่พวกเขาถูกนางโจมตีครั้งแรกมาเสี่ยวเถาก็หยุดเมื่อนางอยู่ตรงหน้าริมทะเลสาบเทพสมุทรแต่ว่าอย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาและหวังตงในตอนนี้ต่างก็รักษาระยะห่างจากนางหวังตงมองไปที่ใบหน้าของเขาอย่างระมัดระวังในขณะที่หัวใจของฮั่วหวีเฮาก็เต้นอย่างรุนแรงและฮั่วหวีเฮาก็เอ่ยถามไปว่าพี่สาวมาเรียกพวกเรามาทำไมนางก็หันกลับมาหาพวกเขาและก็กล่าวว่าเจ้าเดาถูกข้าเป็นนักเรียนที่ระเบิดพลังจากลานภายในวันนั้นนักเรียนที่เกือบจะทำร้ายเจ้าสองคนในวันนั้นในตอนนั้นข้าไม่มีทางเลือกจริงๆตอนนี้ข้าอยากจะขอโทษเจ้าสองคนทั้งฮั่วหวีเฮาและหวังตงแต่ก็สำเลืองมองหน้ากันและฮั่วหวีเฮาก็กล่าวว่าพี่สาวมาปล่อยให้มันผ่านไปเถอะโรงเรียนก็ชดเชยให้เราอยู่แล้วทันใดนั้นมาเสี่ยวเถาก็หันกลับมาทันทีดวงตาสีชมพูของนางก็เข้มขึ้นแรงกดดันที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของฮั่วหวีเฮาและหวังตงมาเสี่ยวเถาก็คำรามออกมาว่าในความคิดของข้าเรื่องนี้ยังไม่จบในวันนั้นมีวิญญาจารย์ประเภทน้ำแข็งที่หยุดข้าไว้นั่นคือสิ่งที่หยุดข้าไม่ให้ทำร้ายพวกเจ้าสองคนคนคนนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับข้าบอกข้าทุกอย่างที่เจ้ารู้บางทีนั่นอาจเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ของเจ้าไม่ว่ายังไงข้าจะต้องพบเขาผมเมื่อหวังตงได้ยินเช่นนี้เขาก็มีสีหน้าที่ว่างเปล่าเพราะว่าเขาไม่รู้อะไรเลยในตอนที่เกิดเหตุการณ์เขานั้นสลบอยู่เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ